ที่บอกว่าทิวมึงไม่ต้องไปคิดถึงเขาแต่ว่าพี่โกหกแล้วน้องมันเป็นไปไม่ได้พี่ความคิดของทิวเนี่ยจะปรุงแต่งขึ้นมาครับว่าเฮ้ยเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าแม่งเขานอนกับใครอยู่วะทำไมไม่สนใจเขาต้องเลิกกับกูแน่ปรุงแต่งไม่ดีด้วยถูกไหมครับ ทำไมถึงมีความคิดพวกนี้เกิดขึ้นริวทิวอยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
อ่าจิตทิวอะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันคิดว่าสำคัญครับจริงๆมันไม่ใช่ทิวนะไอตัวที่จดจ่อมันเป็นจิตครับตัวทิวคือสติน้องจิตเนี่ยจะไปจดจ่อเรื่องที่ทิวคิดว่าสำคัญครับแล้วความคิดเนี่ยจะไปปรุงแต่งจิตที่มันจดจ่อเรื่องนั้นอ่ะให้มันไปเป็นบวกเป็นลบอาจจะเฮ้ยแม่งไปนอนกับเขาหรือเปล่าวะนี่คือความคิดครับเรามันรวมตัวกันเล่นงานเราน้องมันจริงไม่จริงไม่รู้ถึงอาจจะจริงแต่ว่าชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องพวกนี้ครับพี่บอกเลยนะต้องแก้ที่ตัวเองแล้วคอยบอกตัวเองว่าเรื่องนี้มันก็ต้องผ่านไปน้อง ผ่านไป